เมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้น การเจรจาต่อรองเป็นหนึ่งในวิธีที่ถูกนำมาใช้เพื่อแก้ปัญหาระหว่างสองฝ่าย ทักษะในด้านการเจรจาจึงมีความสำคัญ ในการเจรจาต่อรองนั้น แต่ละฝ่ายควรเสาะหาว่าคู่เจรจาของตนต้องการในสิ่งไหน ถ้าหากตนเองมีสิ่งเหล่านั้นจะได้นำมาใช้ในการเจรจาต่อรอง การเจรจาต่อรองจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะมีข้อเสนอที่เป็นที่พึงพอใจต่อทั้งสองฝ่าย การเจรจานั้นต้องอาศัยจังหวะในการพูด วาทศิลป์ในการเจรจา ปัจจัยต่างๆที่อยู่ในการควบคุมของตนเอง เมื่อผู้เจรจามีทั้งหมดครบถ้วนแล้ว จะทำให้สามารถทำการเจรจาได้อย่างราบรื่น
สวัสดีครับ พบกับครูอั๋นสอนหมากล้อม หลังจากเราเรียนพื้นฐานมามากมายแล้ว คราวนี้เป็นเทคนิคนะครับ ที่ทำให้เราได้จับกินฝั่งตรงข้ามได้แน่นอน เรียกว่าถ้าฝั่งตรงข้ามโดนไปแล้ว ไม่มีทางหนีเลยครับ มาดูท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าที่ 1 คือให้สีดำอยู่บนเส้นหนึ่งนะครับ แล้วโดนสีขาวจะจับกินสีดำอันนี้เรียกว่าอัตตลินะครับ สีขาวจะเตือนฝั่งตรงข้ามว่าจะกินแล้วนะ เป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอัตตลิ ตอนนี้สีดำเหลืออีกแค่ 1 ลมหายใจ เห็นไหมครับ สีดำอยู่บนเส้นหนึ่งโดนอัตตลิ เรียกว่าการอัตตลิบนเส้นหนึ่ง ตอนนี้สีดำไม่อยากถูกกินทำไงครับ เอาเพื่อนมาช่วย พอเอาเพื่อนมาช่วยเสร็จปุ๊บ มีกี่ลมหายใจครับสีดำมีอยู่2ลมหายใจตรงนี้นะครับ ต่อไปตาสีขาว สีขาวก็จะกดสีดำนะครับ ให้อยู่เส้นหนึ่งตลอด โดยปิดตรงเส้น2สีดำโดนอัตตลิอีกแล้วเหลือแค่1ลมหายใจ ก็หนีตามลมหายใจที่เหลืออยู่พอหนีแล้วก็มี2ลมหายใจตามตำแหน่งนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ สีขาวกดให้สีดำอยู่เส้นหนึ่งตลอดนะครับ สีขาวตามไปอัตตลิ สีดำก็ยังหนี หนีก็มี2ลมหายใจ สีขาวอัตตลิ สีดำหนี เม็ดต่อไปนะครับ สีขาวไม่อัตตลินะครับ เม็ดต่อไปสีขาวจะทำการกินสีดำครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยู่บนเส้นหนึ่งโดนอัตตลิยังไงก็ตาย เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดสีดำไม่หนีอย่างนี้ล่ะ จะรอดไหมลองมาดูกันนะครับ ย้อนกลับนิดนึง ตอนนี้สีดำเหลืออยู่2ลมหายใจ สีขาวทำการอัตตลิ ถ้าสีดำหนีตรงนี้ล่ะ จะรอดไหม ตอบได้เลยครับว่าถ้าหนีตรงเลขหนึ่งนี้ไม่รอดแน่นอน เพราะว่าสีขาวจะทำการจับกินเห็นไหมครับ ถ้าไม่หนีตามลมหายใจที่เหลืออยู่ก็โดนกิน แต่ถึงหนีตามลมหายใจที่เหลืออยู่ก็ตายอยู่ดี ดังนั้นถ้าใครโดนอันตริบนเส้นหนึ่งแนะนำได้คำเดียวนะครับว่าให้ทำใจไว้ มาดูตัวอย่างการใช้ท่าที่1นะครับคือท่าอัตลิบนเส้น1กับกระดานจริงจะเกิดอะไรขึ้น สมมุตินะครับตอนนี้สีดำกับสีขาวเกือบจะจบเกมนะครับแบ่งบ้านกันเกือบจะชัดเจนใช่ไหมครับสีขาวได้ด้านขวาสีดำได้ด้านซ้าย แต่สีดำไม่พอใจสีดำอยากได้แต้มเพิ่มก็จึงเบียดเข้ามาบ้านสีขาวดังนี้ครับนี่ครับ เม็ดหนึ่งเดินเข้าเหมือนจะเข้าบ้านสีขาว ดูสังเกตดีนะครับเม็ดหนึ่งอยู่บนเส้น1งั้นต่อไปตาสีขาวสีขาวก็จะปิดลมหายใจเม็ดหนึ่ง นี่ครับพอปิดปุ๊บ สีขาวอัตลิเม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งเหลืออีกแค่1ลมหายใจลมหายใจที่เหลืออยู่คือตรงนี้นะครับ งั้นสีดำไม่อยากตายเอาเพื่อนมาช่วย พอเพื่อนช่วยแล้วก็มี2ลมหายใจสีขาวก็จัดการต่อนะครับโดยการอัตลิสีดำหนีอัตลิหนีสุดท้ายสีขาวก็จะได้กินเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเข้าไปเส้นหนึ่งอย่างนี้ตายแน่นอนงั้นย้อนกลับมานิดนึงครับถ้าตอนนี้ เรารู้แล้วครับว่าเดินหนึ่งตรงนี้ตายงั้นสีดำจะไม่เข้านะครับตรงนี้สีดำก็ย้อนกลับมาสีดำอาจจะเล่นแค่นี้ ก็พอแล้วครับ มาดูอีกตัวอย่าง ของท่าอัตลิบนเส้นหนึ่งกันนะครับ ขอสมมุติเกมให้เลยนะครับให้เป็นอย่างนี้ก่อนเลยเพื่อจะได้ง่ายตอนนี้แบ่งบ้านกันชัดเจนใช่ไหมครับสีขาวได้ด้านขวาสีดำได้ด้านซ้าย แต่สีดำจะไม่พอผ่านนะครับตอนนี้สีดำเล็งเห็นบาดแผลของสีขาวงั้นสีดำจะใช้ท่าแรกในการจัดการให้สังเกตนะครับ เม็ดสามเหลี่ยมเหลือกี่ลมหายใจครับเม็ดสามเหลี่ยมเหลืออยู่2ลมหายใจคือตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหมครับเหลืออยู่2ถ้าสีดำอัตลิสีขาวรับรองสีขาวสามเหลี่ยมตายแน่นอนเพราะขาวสามเหลี่ยมอยู่บนเส้นหนึ่ง อัตลิให้ถูกทางนะครับจะเลือกทางไหนครับ เราต้องกดเขานะครับเราต้องอยู่บนเส้น2แล้วกดให้เขาอยู่บนเส้น1ถ้าจะอัตลิให้ถูกทางก็ต้องตรงนี้นะครับนี่ครับปิดตรงนี้อัตลิ สีขาวเหลืออยู่1ลมหายใจสีขาวหนีอัตลิหนีอัตลิหนีสุดท้ายสีดำก็จะได้ กิน เห็นไหมครับ ตอนนี้สีดำได้กินแล้วก็จะได้เข้าบ้านสีขาวมาอีกย้อนกลับมาครับ เห็นบาดแผลใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าเป็นตาสีดำสีดำจัดการแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นตาสีขาวสีขาวก็จะปิดบาดแผลตัวเองไว้นะครับเพื่อไม่ให้โดนท่านี้นี่ครับปิดแต่ถ้าเกิดปิดไม่ทันผมบอกได้คำเดียวนะครับถ้าโดนแบบนี้ไปแล้วสีขาวทำได้อย่างเดียวครับตอนนี้ทำใจนะครับเพราะหนีไปก็ไม่รอดตอนนี้ตาย1เม็ดถ้าหนีจะตายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท่าแรกผ่านไปมาถึงท่าที่2บ้างนะครับ ท่าที่2ในการจับกินและอีกฝ่ายหนึ่งหนีไม่ได้ก็คือการอัตลิบนเส้น2เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ดูรูปตัวอย่างนี้ครับสังเกตนะครับสีดำอยู่บนเส้นอะไรครับสีดำอยู่บนเส้น2สีดำเหลือกี่ลมหายใจครับสีดำเหลืออยู่2ลมหายใจใช่ไหมครับ มีอย่างนี้ล่างกับบนนะครับตอนนี้ถ้าสีขาวจะกินสีขาวก็ต้องปิดลมหายใจใช่ไหมครับ เทคนิคนะครับคือสีขาวต้องไล่ให้สีดำหนีลงไปเส้นหนึ่ง สีขาวจะปิดตรงไหนครับ ตอนนี้สีขาวก็ต้องปิดตรงนี้นะครับ ปิดเส้น 3 เพื่อให้สีดำหนีลงไปเส้น 1 ตอนนี้สีขาวอัตลิสีดำ สีดำเหลืออยู่1ลมหายใจ สีดำไม่อยากตาย สีดำก็หนี พอหนีมาเส้น1แล้วมีกี่ลมหายใจครับ มีอยู่2ลมหายใจใช่ไหมครับ ตรงนี้2ลมหายใจซ้ายขวา คราวนี้ถ้าสีขาวจะตามไปกิน ก็ปิดนะครับ ซ้ายขวาเหมือนกัน ตรงไหนก็ได้นะครับ ปิด1ทาง สีขาวปิด สีดำเหลืออยู่1ลมหายใจ สีดำไม่อยากตาย สีดำหนี แต่พอหนีก็เหลือ1ลมหายใจเท่าเดิม งั้นสีขาวก็ทำการกินได้เลยครับเม็ดนี้ หลังจากเรียนท่าอาตาลิบนเส้น 2 เราเอามาใช้กับเหตุการณ์จริงในกระดานจริง สมมุติครับตอนนี้เกือบจบเกมแล้ว นี่นะครับ ตามนี้เลยครับ ปิดบ้านกันง่ายๆ สีขาวได้ทางด้านขวา สีดำได้ทางด้านซ้าย แต่จะมีอยู่นิดนึงใช่ไหมครับที่เป็นปัญหาคือด้านบน สังเกตนะครับ สีดำสามเหลี่ยม เม็ดสามเหลี่ยมนี้อยู่บนเส้น 2 ถามว่ามีกี่ลมหายใจครับ เม็ดสามเหลี่ยมมีอยู่2ลมหายใจดังนี้ครับ 1 2 ใช่ไหมครับ ถ้าสีขาวจะกินก็ต้องปิดลมหายใจใช่ไหมครับ อย่าลืมเทคนิคนะครับของการอัตลิบนเส้น 2 คือ ไล่ให้เขาหนีไปเส้นที่1นะครับ ตอนนี้สีขาวจะปิดตรงไหนครับ สีขาวก็ต้องปิดบนเส้น2นะครับ เพื่อให้สีดำหนีไปทางเส้น1นี่ครับพอปิดสีดำเหลือทางเลือกเดียวนะครับ ตามลมหายใจที่เหลืออยู่ ถ้าสีดำหนี เห็นไหมครับพอหนีมาก็มี2ลมหายใจ เหมือนตัวอย่างที่ว่าไว้เลยซ้ายขวาเหมือนกัน สีขาวปิด สีดำก็หนี ต่อไปสีขาวก็ทำการจับกินแล้วครับ เห็นไหมครับ ได้กินแล้วก็หยิบออกง่ายๆอย่างนี้เลยครับ การโดนอัตลิบนเส้น 2 ถ้าโดนแล้วอย่างเดียวที่ทำได้นะครับ คือการทำใจครับ อย่าไปฝืนหนีครับ ตอนแรกตาย1เม็ด พอหนีแล้วตาย3เม็ดเลยเห็นไหมครับ ตัวอย่างต่อไปของท่าอัตลิบนเส้น2นี่เป็นอย่างนี้เกือบจบเกมแล้ว บางคนอาจจะคิดว่าจบเกมแล้วก็ได้ แต่บอกได้เลยครับว่ายังไม่จบแน่ๆ เพราะสีขาวเห็นบาดแผลของสีดำมาสังเกตกันก่อนครับ สังเกตตรงไหนดี ให้ดูสีดำ2เม็ดนี้นะครับ ที่ทำเครื่องหมายสามเหลี่ยมให้ ตอนนี้สีดำ2เม็ดนี้มีกี่ลมหายใจครับ สีดำสามเหลี่ยมมี2ลมหายใจคือตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหมครับ ลมหายใจแค่2ลมหายใจเอง แล้วบาดแผลอยู่บนเส้นอะไรครับ บาดแผลคือจุดนี้นะครับ จุดนี้คือบาดแผลของสีดำ ถ้าสีขาวตัดสีดำเรามาดูกันครับ เกิดอะไรขึ้น สีขาวตัดตรงแผลที่มีนะครับ นี่ครับ แผลที่อยู่บนเส้น2 พอตัดปุ๊บก็ทำการอัตเลสีดำ สีดำ2เม็ดเหลืออยู่1ลมหายใจ แล้วเหลืออยู่บนเส้น1ด้วย ถ้าสีดำหนีบนเส้น1ต่อไปตัดสีขาว สีขาวก็จะกินเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ อย่างที่บอกไป ถ้าโดนอัตลิบนเส้น2แล้ว ให้ทำใจได้อย่างเดียวนะครับ ท่าต่อมาเป็นท่าที่3นะครับ ในการจับกินไม่มีทางหนี ตอนนี้ดูนี่นะครับ สังเกตนะครับ สีดำอยู่แค่2เม็ดเอง คือเม็ดสามเหลี่ยมกับเม็ดสี่เหลี่ยม ตอนนี้2กลุ่มนี้ไม่ติดกันใช่ไหมครับ สีขาวทำการอัตลิ อันนี้เราเรียกว่า double อัตลินะครับ สังเกตว่าสี่เหลี่ยมกับเม็ดสามเหลี่ยม เหลืออยู่อย่างละ1ลมหายใจนะครับ ถ้าสีดำช่วยสามเหลี่ยม สีขาวก็จะกินอีกทางหนึ่ง หรือกลับกันนะครับ ถ้าสีดำช่วยเม็ดสี่เหลี่ยม สีขาวก็จะกินทางสามเหลี่ยม นี่แหละครับ ชื่อท่านี้จึงเรียกว่า double อัตลิเพราะอัตลิสองทาง ทั้งสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยม หนีซ้ายกินขวาหนีขวากินซ้าย ยังไงสีขาวได้กินหนึ่งทางแน่นอน มาดูตัวอย่างของท่า double อัตลิกับการใช้ในกระดานจริง นี่นะครับคือตัวอย่าง สังเกตนะครับว่าสีดำล้อมสีขาวไว้หมดแล้ว แล้วสีดำจะทำอย่างไรกับสีขาวดูดีครับ สังเกตตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม นี่คือจุดอ่อนของสีขาว สีดำใช้ท่า double อัตลิจัดการได้ มาดูกันนะครับทำยังไงถึงจะใช้ double อัตลิได้ ก็ตัดตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้สีดำเรียกกินสามเหลี่ยมกับเรียกกินสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ อัตลิสองทางเลย สีดำจะได้กินทางใดก็ทางหนึ่งขึ้นอยู่กับสีขาวครับว่าสีขาวจะช่วยกลุ่มไหน ถ้าสีขาวช่วยกลุ่มสามเหลี่ยม แน่นอนครับ สีดำก็กินกลุ่มสี่เหลี่ยม หรือถ้าสีขาวมาช่วยอีกฝั่งหนึ่งเช่นอย่างนี้ครับ สีดำก็กินอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ ยังไงได้กินแน่นอนฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตัวอย่างต่อไปของท่า double อัตลินะครับ รูปแบบนี้ครับ ตอนนี้ลองหาจุดสังเกตดีๆครับ จะทำอย่างไรถึงจะได้ double อัตลิผมช่วยให้นะครับ มาเครื่องหมายไว้ให้ เห็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมไหมครับ สามเหลี่ยมเหลืออยู่2ลมหายใจ สี่เหลี่ยมก็เหลืออยู่2ลมหายใจ สีดำทำตรงไหนดีครับ ถึงจะได้ double อัตลิแน่นอนครับว่าต้องตรงนี้ครับ ตอนนี้สีดำอัตลิสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมไปพร้อมๆกัน ก็คือ double อัตลินะครับ ขึ้นอยู่กับสีขาวแล้วครับว่าจะช่วยสามเหลี่ยมหรือช่วยสี่เหลี่ยม ถ้าสีขาวช่วยสามเหลี่ยม สีดำเราก็คงจะกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดสีขาวเปลี่ยนใจ สีขาวมาช่วยฝั่งสี่เหลี่ยม สีดำก็จะกินอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ท่าที่ 4 ท่านี้มีชื่อว่าขั้นบันได เพราะเป็นการไล่จับกินที่รูปร่างเหมือนขั้นบันได เป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ นี่คือรูปตัวอย่างให้สังเกตสีขาวนะครับ สีขาวสามเหลี่ยมนี้มีอยู่2ลมหายใจ คือ2ตำแหน่งนี้นะครับที่กากบาทไว้ให้ ตอนนี้สีดำจะกินก็ต้องปิดลมหายใจ ถ้าสีดำปิดตรงนี้สีขาวก็จะหนี ปิดหนี สังเกตนะครับว่าสีขาวหนีขึ้นบน สีดำปิดด้านบน สีขาวเหลือลมหายใจตรงด้านข้างก็หนีด้านข้าง สีดำก็ปิดด้านข้าง ขึ้นบนปิดบนไปข้างปิดข้างใช่ไหมครับ บนข้างบนข้างอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สังเกตว่าจะเป็นเหมือนขั้นบันไดบนข้างบนข้างสลับกันไปนะครับ สุดท้ายไปเส้นหนึ่งสีดำก็ได้กิน เห็นไหมครับ ไล่ง่ายๆ ได้กิน แต่อย่าไล่ผิดนะครับ ถ้าไล่ผิดนี่สีขาวหนีได้แล้วสีดำจะโดนสวนกลับทันที มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ขอย้อนกลับมานะครับ เอาตั้งแต่ตรงไหนดีครับ ตรงนี้แล้วกันครับ ตอนนี้สีดำอัตลิสีขาวหนีต่อไปนะครับ สีดำจะเล่นผิดให้ดูนะครับ สีดำอัตลิทางนี้ สีขาวก็หนีขึ้นบน พอหนีสังเกตใช่ไหมครับ ไม่เหมือนบันไดแล้ว แล้วตอนนี้สีขาวมี3ลมหายใจ สีดำตามไปจับกินยาก เพราะว่าไม่อัตลิแล้ว จะโดนสวนกลับด้วยท่า double อัตลิทันที สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ สีดำสามเหลี่ยม กับสีดำสี่เหลี่ยม โดนอัตลิทั้งคู่ ท่านี้คือ double อัตลิจำได้ใช่ไหมครับ ถ้าช่วยสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตาย ช่วยสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ตาย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเล่นผิดจะโดนสวนกลับทันที มาดูตัวอย่างการใช้การไล่จับกินแบบขั้นบันไดในเหตุการณ์จริงนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ นี่ครับรูปตัวอย่างเป็นอย่างนี้ ให้สังเกตเม็ดสีขาวสามเหลี่ยมดีๆนะครับ เม็ดขาวสามเหลี่ยมเหลือกี่ลมหายใจครับเหลืออยู่2ลมหายใจ ถ้าสีดำจะกินก็ต้องอัตลิใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเล่นธรรมดาแบบนี้อัตลิสีขาวก็หนี พอหนีแล้วลมหายใจเยอะใช่ไหมครับ ตอนนี้สีขาวมีกี่ลมหายใจครับ มี 3 1 2 3 โอ้เยอะเลยครับ สีดำจะจับกินได้ยากมาก หรือบางทีอาจจะจับกินไม่ได้เลย แต่เรามีวิธีที่ง่ายกันนะครับ คือใช้การจับกินแบบขั้นบันได ตรงไหนเป็นขั้นบันไดมาดูกันดีๆนะครับ ถ้าเล่น B จะไม่ใช่ขั้นบันได งั้นดำจะเล่นตรง A ครับ พอดำเล่น A จะเป็นขั้นบันไดทันทีอย่างนี้ครับ อัตลิหนี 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 เห็นไหมครับ เป็นขั้นบันไดแล้วนี่ครับ ง่ายแค่นี้เอง สุดท้ายสีขาวลงไปที่ขอบกระดานเส้นหนึ่ง สีดำก็ตามไปกินได้อยู่ดีครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเป็นขั้นบันไดแล้ว ฝั่งนี้ก็ไม่ควรจะหนีครับ ต้องทำใจนะครับ ปล่อยให้ตายไป ยังไง การไล่ขั้นบันไดก็มีจุดอ่อนนะครับ ถึงจะได้กินเยอะ แต่ถ้าเกิดไล่ไม่เป็น หรือไล่ไม่ดี จับกินไม่ได้นะครับ ดูตัวอย่างนี้กันครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ สีดำจะกินสีขาว ให้สังเกตนะครับ สีขาวสามเหลี่ยม สีขาวสามเหลี่ยมนี้มีอยู่2ลมหายใจนะครับ คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ครับ งั้นสีดำจะทำการอัตลินะครับ อัตลิ สีขาวก็จะหนี อัตลิ หนีไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ อัตลิ หนี อัตลิ หนี พอหนีคราวนี้ สีขาวเจอเพื่อนแล้วครับ สีขาวมีกี่ลมหายใจครับ มีอยู่3ลมหายใจ ต่อไปสีดำไม่ได้อัตลิแล้วนะครับ พอสีดำปิด สีขาวเหลือ2ลมหายใจ คราวนี้สีขาวมีจังหวะสวนกลับแล้วครับ สีขาวก็ใช้ท่า double อัตลิสวนกลับในการจัดการเม็ด3กับเม็ด7เห็นไหมครับ พอมีเพื่อนดักอยู่ก็ไล่บันไดเขาไม่ได้ ไม่ต้องตกใจไปครับ เราจึงมีท่าไม้ตายเพิ่มให้อีกท่าหนึ่ง คือท่าเน็ตหรือว่าท่าตะข่ายนั่นเอง เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ตอนนี้ สีขาวเหลืออยู่2ลมหายใจ ถ้าสีดำจากการตะข่ายดักนะครับ จะไม่ปิดตามลมหายใจนะครับ จะกางดักอย่างนี้ครับ นี่ครับ วางตรงนี้ ไม่ได้ปิดตามลมหายใจก็จริง แต่สีขาวหนีไม่ได้ เรามาดูกันครับ ถ้าสีขาวจะหนี สีดำก็ปิดทางหนีแล้วก็อัตลิด้วย สีขาวนี้อีกทางหนึ่งสีดำก็กินแล้ว เห็นไหมครับ ท่าเน็ต มาดูตัวอย่างต่อไปกันครับ เราจะให้สีดำจัดการสีขาวสามเหลี่ยม สีดำจะปิดลมหายใจทางไหนดีครับ ระหว่าง A กับ B ถ้าสีดำเดิน A สีขาวก็จะหนีทาง B ทันทีนะครับ แล้วดูนะครับ สีดำอัตลิต่อครับ สีขาวหนี พอหนีสังเกตไหมครับว่าสีขาวเหมือนจะล้อมสีดำสี่เหลี่ยมอยู่เลย สีดำสี่เหลี่ยมเหลืออยู่2ลมหายใจ น่าจะตายก่อนสีขาวนะครับ ถ้าไล่ทางนี้สีดำเป็นฝ่ายตายเอง คงไม่ดีใช่ไหมครับ งั้นเปลี่ยนใจนะครับ ขอย้อนกลับไปครับ สีดำเลือกทาง B แทน อัตลิสีขาวหนี อัตลิหนีเป็นบันไดใช่ไหมครับ หนีอัตลิ แต่พอเล่นเม็ด6ปุ๊บ สังเกตนะครับว่าสีขาวเจอเพื่อนแล้ว พอเจอเพื่อนแล้วต่อไปทำไงครับ นี่ครับสีดำตามบันไดต่อ แล้วเห็นจุดอ่อนสีดำไหมครับ สีดำโดน double อัตลิสวนทันที สี่เหลี่ยมเหลืออยู่1ลมหายใจ สามเหลี่ยมก็เหลืออยู่1ลมหายใจ ถ้าช่วยสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมตาย ช่วยสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็โดนกิน ช่วยทางไหนก็ไม่ดีทางนั้นใช่ไหมครับ เรามาใช้ตะข่ายจับดูครับ นี่นะครับ สีดำจะไม่เล่นทั้ง A และไม่เล่นทั้ง B สีดำจะเล่นตรงนี้แทนครับ กลางตะข่ายครับ ถ้าสีขาวจะหนี หนีทางนี้ก่อน สีดำก็ปิด หนีทางนี้ สีดำก็กิน เห็นไหมครับ หนียังไงก็กิน หรือถ้าเกิดสีขาวเปลี่ยนใจ บอกขอมาทางนี้ก่อนได้ไหม มาทางนี้ก่อน ก็ปิดเหมือนเดิม ไปอีกทางนึงก็โดนกินเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ถ้าตะข่าย เรื่องที่จะเรียนต่อไปคือเรื่องโคะ โคะคืออะไร เรามาทำเข้าใจกันก่อนนะครับ นี่นะครับ รูปร่างโคะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็นตาสีดำ สีดำทำยังไงต่อดีครับ สีดำเดินตรงนี้ครับ แล้วก็ให้สีขาวเดิน สังเกตนะครับว่าเม็ดหนึ่งเหลือกี่ลมหายใจครับ เม็ดหนึ่งเหลืออยู่1ลมหายใจ สีขาวกินได้ทันทีนะครับ ต่อไปตาสีดำ สีดำก็กินเม็ด2ทันทีเช่นกันครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สีขาวกินสีดำผัดกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้ เกมไม่จบแน่นอน เห็นใช่ไหมครับ โคะนี่แหละครับคือปัญหา ถ้าเราไม่เรียน รับรองครับเล่นไป3วันเกมก็ไม่จบ ย้อนกลับมาครับ เพราะเราอยากให้เกมจบ เราเลยต้องเรียนเรื่องโคะ โคะคือ นี่นะครับ สีดำเดิน สีขาวกิน ห้าม สีดำกินกลับทันที เห็นไหมครับ นี่แหละครับคือโคะ การเล่นโคะคือห้ามกินกลับทันที ตอนนี้สีดำอยากจะกินกลับก็กินไม่ได้ ต้องไปวางที่อื่นก่อนหนึ่งตา สมมติวางตรงนี้ สีขาวก็จะมีโอกาสในการปิดเพื่อไม่ให้สีดำกิน หรือถ้าเกิดสีขาวไม่สนใจที่จะปิด นี่สีขาวเดินตรงนี้ สีดำกินได้แล้วครับตอนนี้ สีขาวก็ห้ามกินกลับทันที ต้องไปเดินที่อื่น และเปิดโอกาสให้สีดำได้ปิด นี่นะครับคือโคะ โคะคือการห้ามกินไปกินกลับ1ต่อ1สังเกตดีนะครับ มันจะมีคำท้ายคำว่า1ต่อ1คืออย่างไรเรามาดูกันนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจคำว่า1ต่อ1เรามาดูสถานการณ์นี้กันครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ สีขาวสามเหลี่ยมเหลือกี่ลมหายใจครับ ขาวสามเหลี่ยมเหลืออยู่1ลมหายใจ ต่อไปเป็นตาดำนะครับ สีดำก็กิน พอกินเสร็จปุ๊บหยิบออก ถามว่าหยิบออกไปกี่เม็ดครับ หยิบออกไป2เม็ดนะครับ สีดำได้กินไป2เม็ดละ ต่อไปตาสีขาว เม็ดหนึ่งเหลืออยู่กี่ลมหายใจ เม็ดหนึ่งเหลืออยู่1ลมหายใจ งั้นสีขาวก็ทำการจับกิน ถามว่ากินได้ไหม กินได้ครับ เพราะตอนแรกโดนกินไปกี่เม็ดครับ โดนกินไป2 กินกลับกี่เม็ดครับ กินกลับ1 เห็นไหมครับ2ต่อ1ทำได้ เพราะที่ห้ามคือ1ต่อ1มาดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา สีดำเม็ดกากบาทนี้เหลืออยู่กี่ลมหายใจครับ เม็ดที่กากบาทไว้เหลืออยู่1ลมหายใจ ต่อไปตาสีขาว สีขาวก็ทำการจับกินใช่ไหมครับ ถามนะครับว่าสีดำสามารถกินกลับได้หรือไม่ มาเช็คกันก่อนนะครับ เมื่อกี้สีขาวกินไปกี่ตัวครับ กินไป 1 แล้วสีดำจะกินกลับเท่าไหร่ครับ สีดำจะกินกลับ 1 ดังนั้น อันนี้คือ 1 ต่อ 1 ห้ามทำนะครับ เพราะไม่งั้นเกมไม่จบ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เหตุการณ์คล้ายๆเดิมเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ให้ดูเม็ดที่กากบาทนะครับ เม็ดที่กากบาทเอาไว้เหลือกี่ลมหายใจครับ เหลืออยู่ 1 ลมหายใจ งั้นต่อไปตาสีขาวแล้วกันนะครับ สีขาวก็กินนะครับ พอกินหยิบออก หยิบออกกี่เม็ดครับ หยิบออก 2 เม็ด ถามว่าสีดำสามารถกินกลับเลยได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ เพราะเมื่อกี้หยิบออกไป 2 กินกลับ 1 เม็ดทำได้ครับ เพราะว่าเป็น 2 ต่อ 1 อย่าลืมนะครับที่ห้ามไว้คือ 1 ต่อ 1 มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ รูปร่างแบบนี้เกิดขึ้นมา เกือบจะจบเกมแล้ว แต่ตอนนี้มีจุดปัญหานิดนึงครับ ตรงเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับ สีขาวสามเหลี่ยมเหลืออยู่ 1 ลมหายใจ ตอนนี้ให้เป็นตาสีดำนะครับ สีดำก็ทำการจับกินสีขาวสามเหลี่ยม พอดำกินหยิบออก ถามนะครับว่าสีขาวสามารถกินเม็ดหนึ่งกลับได้หรือไม่ ก็ย้อนกลับมาดูนะครับ เมื่อกี้นี้สีดำกินไปกี่ตัวครับ กินไป 1 ตัว แล้วสีขาวจะกินกลับกี่ตัวครับ จะกินกลับ 1 ตัวก็จะเป็น 1 ต่อ 1 อันนี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะเป็นกฎโคะห้ามไว้ มาดูอีกตัวอย่างที่คล้ายๆกัน นี่ครับ รูปแบบนี้เกิดขึ้นมา เกือบจบเกมแล้วเหมือนเดิม แต่มีปัญหาอยู่ตรงสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ สีขาวสามเหลี่ยม 2 เม็ดนี้เหลือกี่ลมหายใจครับ เหลืออยู่ 1 ลมหายใจ ต่อไปเป็นตาสีดำ สีดำก็ทำการจับกิน กินได้ใช่ไหมครับ ถามว่าสีขาวสามารถกินกลับได้หรือไม่ ก็ต้องย้อนไปกดโคะนะครับ ให้ดูว่าเมื่อกี้นี้กินไปกี่ตัวครับ กินไป 2 จะกินกลับกี่ตัวครับ กินกับ 1 2 ต่อ 1 สามารถทำได้นะครับ อันนี้สีขาวก็กินได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าสีดำจะกินเม็ด2ไม่ได้ เพราะว่าเม็ด2เหลืออยู่ 2 ลมหายใจ ถ้าจะกินก็ต้องไปปิดลมหายใจกันต่อไปนะครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับ ที่เพิ่มความซับซ้อน รูปแบบก็คล้ายๆเดิมนะครับ ให้สังเกตตรงสามเหลี่ยม ตอนนี้สีดำสามเหลี่ยมเหลืออยู่กี่ลมหายใจครับ สามเหลี่ยมเหลืออยู่ 1 ลมหายใจ นั้นสีขาวขอกินก่อนเลยนะครับ กินหยิบออก แล้วถามว่าสีดำจะกินกลับได้ไหม กินตรงไหนนะครับ ดูกัน นี่ครับ จะกินสามเหลี่ยม มีสามเหลี่ยมกี่เม็ดครับ มีอยู่ 2 เม็ด เมื่อกี้โดนกิน 1 จะกินกลับกี่ตัวครับ จะกินกลับ 2 งั้นทำได้ เพราะที่ห้ามคือ 1 ต่อ 1 พอกินเกมก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเม็ด2เนี่ยครับสามเหลี่ยมนี้เหลืออยู่กี่ลมหายใจ เหลืออยู่ 1 ลมหายใจ ถามว่าสีขาวกินกลับได้หรือไม่ คำตอบคือกินได้ เราไม่ต้องย้อนไปดูไกล ย้อนดูตามเมื่อกี้พอ เมื่อกี้เราโดนกินไป 2 ตัว แล้วเราจะกินกับกี่ตัว จะกินกับ 1 ตัว 2 ต่อ 1 นั้นก็ทำได้ครับ สีดำเหลือ 1 ลมหายใจสีขาวก็กินทันทีครับ แค่นี้เองครับโคะจำง่ายๆนะครับ 1 ต่อ 1 แค่นั้น ถ้าโดนกิน 10 กินกับ 2ทำได้ โดนกิน 5 กินกับ 3ทำได้ โดนกิน 10 กินกับ 1ทำได้ ทำได้หลายแบบ แต่ที่ห้ามไว้คือ 1 ต่อ 1 ครับ ห้ามกินกลับทันที